สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ DriveAutoXpress ช่องรีวิวรถยนต์ที่มาแรงที่สุดของคนรักรถ ถ้าคุณชอบรถยนต์ใหม่ๆเทคโนโลยีล้ำๆและการทดสอบสมรรถนะแบบจัดเต็มอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปพบกับรถยนต์ไฟฟ้า SUV สุดพรีเมียมที่หลายคนรอคอยนั่นก็คือ สองพันยี่สิบห้า BYD Tang EV คันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดาทั้งดีไซน์แรงม้าและเทคโนโลยีต้องร้องว้าวแน่นอน เริ่มจากภายนอก BYD Tang EV มาในลุคที่หรูหราและสปอร์ตกระจังหน้าปิดทึบสไตล์รถไฟฟ้าไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบดีไซน์เฉียบล้ออัลลอยขนาดใหญ่ช่วยเสริมความมั่นใจทุกการขับขี่ เส้นสายตัวถังลื่นไหลดูพรีเมียมทุกมุมมอง บอกเลยว่าขับผ่านที่ไหนคนต้องหันมามองแน่นอน เข้ามาภายในห้องโดยสารกว้างขวางสุดหรู เบาะนั่งหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศแอร์ละอุ่นเบาะจอกลางขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วหมุนได้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงคุณภาพระดับพรีเมียมพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ให้ทุกการขับขี่เป็นเรื่องที่สนุกและสะดวกมากขึ้น ในด้านขุมพลัง Tang EV ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังสูงสุด ห้าร้อยสิบ แรงม้าอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง เพียง สี่จุดสี่ วินาทีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยแปดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกลถึง หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง พร้อมระบบชาร์จเร็ว ดี ซี ที่ชาร์จจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียงไม่ถึง สามสิบ นาทีเรียกได้ว่าแรงประหยัดและพร้อมทุกการเดินทาง เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มเช่นกัน ทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนการชนระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตากล้องรอบคันถุงลมนิรภัยรอบคันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ช่วยให้ผู้ขับมั่นใจมากขึ้นในทุกสถานการณ์ สองพันยี่สิบห้า BYD Tang EV จึงเป็นรถยนต์ไฟฟ้า SUV ที่ครบเครื่องทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเหมาะสำหรับคนที่มองหาความหรูหราพร้อมการขับขี่ที่เร้าใจในราคาเข้าถึงได้ อย่าลืมนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกดติดตาม DriveAutoXpress เพื่ออัปเดตรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า